สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับหนังสติ๊ก slingshot นะคะ วันนี้โอก็จะมาแนะนำหนังสติ๊กกันอีกเช่นเคย หนังสติ๊กที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นหนังสติ๊กไม้ประดู่นะคะ เดี๋ยวโอก็จะมาแนะนำให้ดูกันว่ามัน ไม้แต่ละท่อน เป็นไม้ประดู่เหมือนกัน แต่มันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ มาดูกันที่เซตแรก เซตแรกนี้นะคะ จะแนะนำเป็นนี่10ตัวนี้เป็นทรงเดียวกันทั้งหมดนะคะ เป็นไม้ท่อนเดียวกัน เป็น แก่นไม้ประดู่ในส่วนของลำต้นนะคะ นี่เป็นแก่นประดู่ บางตัวก็จะมีติดกระพี้นิดนึงแบบนี้นะคะ นี่ ส่วน ที่เหลือตรงนี้2ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้เป็นไม้ท่อนเดียวกัน ตัวนี้ กับตัวนี้คนละท่อน คนละท่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ เซตแรกนี้ เซตแรกนี้นะคะ มาดูขนาดกันดีกว่า ขนาดของตัวนี้ จะ ง่ามกว้างนะคะ ประมาณ2นิ้ว นี่ ง่ามลึกนะคะ จะอยู่ที่2นิ้ว ความยาวของง่ามจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ นี่ เซตนี้จะมีทั้งหมด10ตัว เป็นท่อนเดียวกันจากที่ได้บอกไปทีแรก แล้วก็ดู ถึงเป็นท่อนเดียวกัน สีและลายก็จะมีความคล้ายกัน แต่ก็จะไม่เหมือนกันเป๊ะนะคะ เนื่องจากเขาเป็นลายธรรมชาติเนาะ นี่ มาให้ดูตัวอย่าง 3 ตัวนี้ นี่ 2 ตัวนี้ก็จะติดกระพี้นิดนึงตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะไม่มีกระพี้ นี่ สีของเขาลายของเขาก็จะคล้ายๆกันแต่ อย่างที่แจ้งไปว่าจะไม่เหมือนกันเนาะ นี่ โอเค ตอนนี้เป็นเซตมัดยางไทยทั้งหมดนะคะ มัดยางไทยแล้วก็หนังรอง ขนาดใหญ่นะคะ นี่ โอเค ตัวต่อไป จะแนะนำตัวที่เป็น ไม้ท่อนเดียวกันก่อนดีกว่า ไม้ท่อนเดียวกันนี่ 2 ตัวนี้จะมาจากไม้ประดู่ท่อนเดียวกัน เป็นส่วนของรากนะคะ อันนี้เมื่อกี้เป็นส่วนของลำต้นเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนของราก นี่ สีของตัวนี้ก็จะเข้มนิดนึงนะคะ มาดูกันที่แบบแรกนี้นะคะ นี่ มาดูขนาดของเขาจะอยู่ที่ ง่ามกว้าง1นิ้ว ง่ามลึก เกือบ1นิ้วประมาณ 0.7 เนาะ อ่ะ แล้วก็ ความ ยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะนี่ทรงของเขาจะเป็นแบบนี้ อ่านตัวนี้ให้ดูตัวนี้ตัวนี้คนละท่อนแต่ทรงเดียวกัน นี่เดี๋ยวตัวนี้ค่อยแนะนำ ดูตัวนี้ กับตัวนี้ นี่สีลายของเขาจะค่อนข้าง ถี่นะคะนี่เส้น เนื้อไม้อะ จะลายค่อนข้างถี่สีเข้มเลยนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการมัดยางจีนแบบพาดหัว นะคะ ตัวต่อไปอ่ะตัวนี้ที่เป็นท่อนเดียวกับตัวเมื่อกี้นะคะขนาดของเขาจะอยู่ที่ ง่ามกว้าง2นิ้ว ง่ามลึก2นิ้วกว่าๆนิดๆนะคะ ความยาวง่ามจะอยู่ที่7 นิ้ว นะคะ อันนี้จะมีการคว้านไว้แบบนี้คว้าน ลักษณะการคว้านก็จะคว้านสำหรับมัดยางไทยมัดยิงแบบไทยออกข้างแบบนี้นะคะหรือใครจะมัดยางจีนก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ ตัวนี้จะค่อนข้างจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงอ่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็จะคนละท่อนกับชาวบ้านเขาเลยนะคะเป็น สีค่อนข้างจะเข้มเหมือนกันด้านหลังจะเข้มกว่าด้านหน้า อย่างที่แจ้งไปว่าสีและลายแต่ละท่อนก็จะต่างกัน นะคะนี่อันนี้ลายก็จะออกห่างๆนิดนึงนี่ดูใกล้ๆลายของเขาจะห่างๆนิดนึง ขนาดนะคะขนาดของง่ามตัวนี้จะอยู่ที่ ประมาณ 1.7 นิ้วนะคะแล้วก็ง่ามลึกจะอยู่ที่2นิ้วกว่าๆนิดๆนะคะแล้วก็ <coughs> ความยาวนะคะจะอยู่ที่6นิ้วกว่านิดๆค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นการคว้านแบบมัดยางออกข้างแบบนี้เหมือนกันมัดยางไทยก็ได้ยางจีนก็ได้นะคะนี่ ประมาณนี้ตัวต่อไปเป็นส่วนของรากเหมือนกันอ๋อลืมบอกไปตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของรากนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นรากเหมือนกันแต่ว่าสีของเขาจะอ่อนนิดนึงนะคะ สีของเขาจะอ่อนนิดนึงก็เลยยังไม่ได้เอามาทำให้ลูกค้านะคะนี่เป็นรากที่สีค่อนข้างอ่อนออกนะดูใกล้ๆลายห่าง ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะนิยมเป็นสีเข้มนะคะ แต่สีแบบนี้ก็สวยนะคะเนี่ย ประมาณนี้ดูขนาดกันค่ะ ขนาดของตัวนี้จะอยู่ที่ ง่ามกว้าง 1.7 ง่ามลึก 1.7 เหมือนกัน ความยาวของง่ามนะคะ จะอยู่ที่ ประมาณ 5 นิ้วค่ะนี่ เป็นทรงหกเหลี่ยมนะคะ สีอ่อนรากประดู่ ตัวนี้ โอม เป็นของโอเองนะคะ ตัวนี้เป็นอันนี้เอามาให้ดูกันเฉยๆ เป็น หนังสติ๊ก ไม้ประดู่ลายเสือนะคะ นี่ดูลายใกล้ๆ โอไม่แน่ใจว่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับเจ้าพวกนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรยังไงนะคะ ใครทราบก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ นี่ ลายสวยมาก แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะมา แนะนำกันในวันนี้ ตัวสุดท้ายที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เอามาให้ดูกันนะคะว่าเนี่ย จะเกิดสีขาวๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถเช็ดออกได้ โอก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ มันเกิดเฉพาะไม้บางท่อนเท่านั้นนะคะ บางตัวก็ไม่เป็นเลย บางตัวก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ มันสามารถเช็ดออกได้นี่ เนี่ย เช็ดออกเดี๋ยวเขาก็จะเป็นอีกนะคะ โอไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ใครทราบก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเนี่ย เช็ดออกก็ออกปกติเลย เดี๋ยวเช็ดก่อน เช็ดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เห็นไหม ออกไปหมดแล้วเนี่ย ไม้ตัวนี้นะคะ จะลักษณะคล้ายๆเป็นปุ่ม เป็น ปุ่มประดู่เป็นลายสวยมากเลยนะคะ เนี่ย ก็จะเป็น รากเหมือนกัน คนละท่อนกับชาวบ้านเขา นี่ ลายสวยเลยนะคะเดี๋ยวมาแนะนำขนาดตัวนี้กันนิดนึง ขนาดตัวนี้จะอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะ ง่ามกว้าง ง่ามลึก 1.5 เหมือนกัน ความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วนะคะ นี่เป็นมัดยางจีนแบบพาดหัวแบบนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบแล้วกับการแนะนำหนังสติ๊กไม้ประดู่นะคะ ใครมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดทุกอย่างเลยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ